ครับผมสวัสดีครับช่องเกษตร Happy ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีเตรียมหลุมปลูกกล้วยครับ ก็คือกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้านี่จะมีปัญหาเรื่อง โรคตายพรายครับซึ่งเกิดจากเชื้อรานะครับเป็นสาเหตุเนาะครับแล้วก็มีวิธีป้องกันนะครับป้องกันตั้งแต่กระบวนการเตรียมหลุมเลยครับเตรียมหลุมก็คือ เราขุดหลุมก็ประมาณนี้ครับ40 คูณ 40 50 คูณ 50ประมาณนี้เนาะครับ50 คูณ 50ก็เตรียมครับก็ใส่ปุ๋ยคอกไปนะครับใส่ปุ๋ยคอก มูลวัวมูลควายมูลสัตว์ต่างๆได้นะครับ นี่ก็ใส่ไปครับ ใส่ไปประมาณ1ถังนะครับ ใส่ไป1ถังอันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับใส่ไป ใส่ไปแล้วใส่เพิ่มอีกนะครับ ประมาณ1ถังครับ หลังจากนั้นก็ นี่ครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญานะครับแต่ภูมิปัญญาก็คือ <coughs> หากท่านไม่มี ปูนขาวหรือโดโลไมต์นะครับใส่ปูนขาวหรือโดโลไมต์ก็ได้นะครับก็ประมาณ1ถ้วยนะครับประมาณ1ลิตรนะครับ อันนี้ภูมิปัญญาครับ แบบประหยัดนะครับถ้านี่ครับปลูกอยู่ตามบ้านถ้าใครมีขี้เถ้าครับที่มีแบบว่าอย่าทิ้งอยู่แล้วนะครับอย่าทิ้งนะครับเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ใส่รอบๆโคนหลุมเลยนะครับครับนี่ อันนี้ก็คือ ตระกูล <coughs> ขี้เถ้านะครับก็จะช่วยลดความเป็นกรด ของดินนะครับ ก็คือให้ค่า pH เพิ่มขึ้นนะครับไม่ให้ดินเป็นกรด มากนะครับ ไม่ให้ดินเปรี้ยวนั่นเองครับก็คือถ้าดินเป็นกรดเชื้อราเขาจะชอบนะครับเขาจะ ขยายพันธุ์ได้ดีตอนดินเป็นกรดนะครับอันนี้ก็คือปรับปรุงนะครับ แล้วก็ ครับคนให้เข้ากันนะครับ คนเข้ากันครับ หลังจากนั้นก็ กล้วยที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ลองปลูกเลยนะครับ นี่ครับ เทคนิคก็คือนี่ครับ การปลูกต้นกล้วยก็คือนี่ครับจะมีรอยตัดนะครับ ถ้าเราอยากให้ กล้วยออกเครือทางไหนครับ มันจะออกตรงข้ามกับรอยตัดนะครับกล้วยนี้รอยตัดที่ออกจากต้นแม่นะครับรอยที่เรา ขุดออกจากต้นแม่นะครับ ถ้าให้ออก ทางทิศตะวันออกนะครับก็หันรอยตัดไปทางทิศตะวันตกนะครับมันจะตรงข้ามกันนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่ครับ ก็ช่วยด้วยน้ำไตรโคเดอร์มาครับน้ำไตรโคเดอร์มาที่ผมผสมมาแล้วนะครับ ก็คือจะลดลงไปเลยครับ นี่ครับ หลุมหนึ่งก็จะประมาณ2ถ้วยนะครับก็พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กลบนะครับ เอาดินปากหลุมกลบนะครับ ปากหลุมก็ผสมกับปุ๋ยคอกด้วยนะครับเนี่ย โอเคครับ อันนี้ผมจะให้ออกเครือทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ ทำไมต้องตัดนะครับผมสังเกตเห็นมีรอยตัดเนาะ มีรอยตัดอย่างนี้ครับ ก็คือ ตัดให้กล้วยมัน ออกใบใหม่นะครับออกใบใหม่ ถ้าเราไม่ตัดนะครับต้นกล้วยกว่ามันจะตั้งตัวได้นะครับตัวนี้ก็จะแบบว่าเหี่ยวหรือว่า ไม่ เจริญงอกงามไม่ดีเท่าตัดนะครับเท่าที่เคยปลูกมานะครับถ้าตัดนี่ปุ๊บ วิธีตัดนะครับ วิธีตัดเฉียงๆนะครับตัดเฉียงเพราะว่ากล้วยเขาจะมียางนะครับเขาจะมียางมาปิดตรงรอยแผลนี่นะครับ เขาให้เขาไหลออกนะครับถ้ายางมาปิดปุ๊บ ตัวนี้ก็ดันขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ บางทีก็อาจจะให้เกิดเชื้อราแล้วก็เน่าได้นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าตัดเฉียงๆปุ๊บยางเขา ถ้าตัดเฉียงๆยางเขาจะไหลออกได้ดีกว่านะครับไหลลงมาข้างล่างเลยครับ จะไม่มา สกปรกตรงรอยแผลนะครับอันนี้ก็เป็น เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลยนะครับรดน้ำได้เลยครับ นี่ก็คือเป็นแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์ในการปลูกกล้วยนะครับ ครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวสวนกล้วยบ้างนะครับครับในคลิปนี้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับหากมีคำถามเพิ่มเติมถามในคอมเมนต์ได้นะครับครับขอบคุณครับยินดีตอบครับขอบคุณครับ